หน่อยจับไว้หน่อยอาจจะได้เห็นวิวข้างหลัง
โอเค
นะเพื่อนๆได้เห็นวิว
ตรงนั้นแหละ
ครับ ที่เรานั่งตรงนี้เพราะว่านะครับ
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ
เรานั่งตรงนั้นไม่ได้ครับเพราะว่าเขาไม่ได้นั่งเพราะที่เขาแคบ
ที่นี่ ครั
นะฮะ ก็เลยต้องมานั่งตรงนี้เพราะว่ามุมภาพ
วชาวเลนะครับหัวหินนะฮะ
มันจะ เห็นทะเลได้นะครับคุณสมิโจพูดได้เลย
วันนี้วันเกิดซุนิโจนะครับก็เลย พอดี เรามาทานกันนะครับที่
ป๊อปเซียครับป๊อปเซีย
หัวหินนะฮะโอ้สุดยอดเลยครับบรรยากาศยามเย็นอันนี้นานแล้วที่ซุนิโจไม่ได้มานะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะไปทานด้านบนนะครับเขาเรียกว่า ซอยไนท์บาซ่าด้านบนอ่ะจะมีร้านอาหาร
ใช่ครับ
ลักษณะเป็นร้านอาหาร Seafood เหมือนกันเขาจะเอากุ้งหอยปูปลามาโชว์แบบนี้แหละครับ
ใช่ครับ อ๋อจะมีอย่างนั้นนะ
เหมือนด้านหน้าตัวใหญ่ด้วย
เราเดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งเนาะ
ส้มตำไทย
เดี๋ยวเราไปเดินชมได้
เราไปชมดูนะว่า
สักครู่ไปดูนะ
เรามาทาน
อลังการ
บรรยากาศนะ
อลังการเหมือนกับในยุโรปเลยครับแบบโชว์กันเต็มเลย
อ๋อเลยฮะ
ส้มตำไทยใส่ปู
ว่าโอ้ยกุ้งหอยปูปลามีหมดเลยนะครับ
อ๋อ
ส้มตำไทยใส่ปูนะ
นะ เดี๋ยวคุณสปิโจ้นะจะพาเราไปดูนะครับว่าอลังการยังไงนะครับกับคุณน้อยไอ้คุณเล็ก
เล็กนะครับ
นะ
ค่ะ
อ๋อได้
ปูม้าเอาไหม
ตำปูม้าตัวเล็กๆอ่ะ
ได้แล้ว ได้
เดี๋ยวจะ ชิมให้ดูนะตอนนี้สักตัวนึงแล้วกัน
นะครับแล้วคุณซิมิโจ้จะชิมดูฮะ
อันนี้เรากินอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ สำหรับชิมโจนะฮะ เดี๋ยวมิสเตอร์พัสเซียคงจะอยากทานนะหรือว่าน้องอูนะ
อันนี้
เดี๋ยวชิมแบบนี้เลย
เป็นหอยเชลล์นะครับ ราดซอสอะไรครับเนี่ย ซอสอะไรครับนี่เขาเรียกซอสอะไรครับ
เนยค่ะ
อ๋อเนยเฉยเนาะเหมือนเมื่อวานที่เราทำกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานเราทำนะครับคุณเล็กทำให้ทานนะฮะทำให้ทานที่แต่วันนั้นเมื่อวานที่ถ่ายไม่ได้พอดีคือมีชาวต่างชาติอยู่นะครับเป็นเพื่อนของคุณเนาะคุณเล็กนะครับ
เนยกระเทียม หอยเชลล์เนยกระเทียมอร่อย
ก็ เขาขอว่าเขาไม่ชอบถ่ายรูปครับไม่ชอบถ่ายวิดีโอ
แต่ถ้าเป็นคนไทยก็คงจะไม่ถูกปากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติเขาจะกินแบบนี้
นะฮะเราเลยให้เกียรติเขา
แต่คนไทยนี่ถ้าใส่น้ำจิ้ม Seafood ก็โอเคนะครับแบบนี้นะ
นะเราผมทานให้ดูนะว่าอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อย เป็นไงบ้างครับคุณป๊อบเซีย ถ้าไม่อร่อยก็บอกอร่อยนะ
ก็บอกเลยนะฮะว่า ผมชอบสุดของคุณเล็กมากกว่า
อ๋อที่จันทิมารีสอร์ทอ๋อ
ที่มันชอบใช่เพราะว่าอะไรไหมฮะแต่ด้วยหอยเนี่ยที่นี่ก็ดีกว่าเพราะว่าอันนั้นหอยแบบขาดสารอาหารตัวเล็กๆ
อันนี้คือหอยอะเปลือกเขาเอาเปลือกมาต่างหากแล้วตัวหอยอะเขาซื้อที่มันฟิตแล้วไงคะ
<laughs>
ในแมคโครที่เป็นฟิตเฉพาะตัวหอยเอามาใส่มาทำ
อ๋อคือซื้อสำเร็จรูปนะ
ใช่
แล้วก็เอาเปลือกจากเปลือกเฉยๆเปลือกที่เขาไปล้างใหม่แล้วทำใหม่รอบ
ใช่ ใช่ก็ดูสิว่ามันขาวสะอาดขนาดไหนเขาล้างแล้วเขาเอามาทำ
ๆ
ใช่ใช่
คุณเล็กนะฮะก็แกเป็นแม่ครัวนะฮะ คือมีตำแหน่งแม่ครัวด้วย <laughs> เจ้าของรีสอร์ทนะเป็นบอสใหญ่นะฮะ อันนี้ตำแหน่งนะฮะ
คนขับรถครับ
นะแกบอกว่าอันนี้ฮะ ที่นี่เขาใช้เปลือกหอยเก่า นะฮะเปลือกหอยเก่าแล้วที่เขาเสร็จแล้วก็ไปล้าง
เอาไปฟอกครับไปฟอก
เอาไป
ให้มันดูสะอาด
ล้างเหมือนเดิมแล้วก็ไปซื้อพวกหอยเชลล์ที่แมคโครอ่ะที่สำเร็จรูปนะฮะแล้วมาวาง แล้วก็เอา ซอสราดนะฮะพวกครีมเนยราดแล้วก็ไปอบ นะ
ย่าง
ย่างใช่ไหมย่างใช่ไหมไม่เขาไม่ได้อบเลยอันนี้ย่างเลยอ๋อผมย่างนะฮะแต่ของคุณน้อยก็คือ
คุณเล็กครับ
คุณเล็กฮะ คุณเล็กนี่คือเขาใช้หอยสดๆเลยฮะทั้งตัวทั้งเปลือกนะฮะเวลา แต่ผมแบบนั้นผมว่าจะหวานกว่าเนื้อหอยจะหวานกว่านะฮะ ทานตรงนี้ เนื้อหอยมันไม่หวานนะ คุณเรียกว่าไหม เนาะที่เราทานเองเนาะ
นั่นคือหอยที่ขึ้นมาจากทะเล
อ๋อสดๆเลยครับก็ข้างหน้าจะมีเรือประมงเลยฮะเอาหอยมาขายเลย แต่ที่ตลาดก็ตลาด <laughs> ที่เราถ่ายแล้วเราหาว่าโกหก บอกเพื่อนๆเลยว่ามีคลิปหนึ่งที่ว่าเราไปถ่ายอยู่ที่ทางข้ามทางรถไฟนะฮะแล้วนั่นนะฮะตลาดหอยที่นั่นแล้วโล25 บาทถูกด้วย นะครับ แล้วก็ เมื่อวานนี่คือเราไม่สามารถถ่ายได้เนาะที่บอกเพื่อนๆดูก็มีเพื่อนชาวต่างชาติเขาแบบว่าก็คือคนต่างชาติที่พูดชาวจากยุโรปก็เรื่อง
เขาเจ้าระเบียบนิดนึง
สิทธิส่วนบุคคลที่เขาถือนะ เนาะยุโรปก็ถือนะคนไทยชอบวิดีโอเขาชอบกล้องเจอไม่ได้ครับเข้าหาเลย <laughs> นะ เรามาทานกุ้งดีไหม
อร่อยค่ะเนี่ยอร่อย
กุ้งนะกุ้งอันนี้ไปทานได้เลยนะ
อร่อย
คุณเล็กตักให้ทานเลยฮะเราลองทานดูต้มส้มปลากระบอก
ปลากระบอกต้มส้ม
ปลากระบอกป่ะครับ ต้มส้มปลากระบอกนะ
อันนี้แท้ชิมอร่อย
อร่อยเลยอ่ะ ผมไม่เคยทานต้มส้มแบบนี้นะผม
ออกหวานๆหน่อยเนาะ
ผมว่าออกหวานกันมันออกหวานมันทำให้อร่อย
เป็นรสชาติแปลกใหม่
คือมันแปลกใหม่นะปกติต้มส้มมันออกเปรี้ยวๆเค็มๆเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือ สูตรดั้งเดิมหรือว่าเป็นสูตร
ของหนูเนี่ยคือสูตร
หรือสูตรใหม่ที่ดัดแปลง
ไม่ต้มส้มในสูตรแบบนี้ค่ะมันจะต้องออกหวานหวานนิดนึง
สูตรแม่กลอง
อ๋อ
แต่ว่าเขาชื่อต้มส้มเฉยๆแต่ว่ามันต้องเป็นสามรส
คือจริงๆแล้วต้องออกหวานๆหน่อยหนึ่งถึงว่าใช่ใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ เพิ่งรู้เองนะครับว่าต้มส้มมันต้องออกหวานๆหน่อยหนึ่งไอ้ต้มส้มนี่มันอาหารใต้หรืออาหารอีสาน
ภาคกลางนะ
คน
ต้มส้มอะนะ
อีสานก็มีเนาะต้มส้มเนาะต้มส้ม
คนละแบบ
คนละแบบนะบ้านเรานี่ส้มแบบส้มจริงๆนะเปรี้ยวๆเค็มๆนะ
ค่ะ แต่ส้มภาคกลางเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ภาคกลางหรือภาคใต้
กลาง
ภาคกลางนะ
นี่ของเรา
หอมหอมอร่อย
Seafood
หวานหวาน
เป็นแบบ
โอ้ โอ้เหรอครับ
ทำดี เอาวางตรงนี้ก่อน
ถ้าหล่นนี่ไม่รู้ก็ทำให้ใหม่หมดนะ มาเลยครับ มาเลยครับ
วางก่อนรับก่อน
มาเลยครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับคะน้าหมูกรอบนะฮะอ๋อไม่ใช่ดูอ๋อไม่ใช่ครับมันจะเป็น
เขาเรียกว่า
Seafood ทะเลเผา
ซีฟู้ดทะเลเผานะ
อ๋อครับ
รวมนะฮะอันนี้สั่งแบบรวมหรือสั่งที่อย่างที่อย่างที่อย่างแยกกันมาอ๋อรวมเลยไหม
รวมมิตร
อันนี้จานเท่าไหร่ครับ 450ผมว่าไม่แพงนะ
ครับ
ไม่แพงนะก็เทียบแถวบ้านเรานะ
ครับ
บ้านเรากลับแพงกว่านะ ก็ได้ที่นี่สดๆเนาะ
ครับ
ราคาไม่แพงครับ
ก็มีกุ้งมีหอยปูปลา มีหมึกหมดไม่ครบสูตรเลยนะฮะมีหอยปูปลากุ้งแล้วปลาหมึกด้วยนะฮะ
นะฮะ
ก็เอาไปเผานะครับ ก็เดี๋ยวยังมีอีก4-5อีก10รายการนะที่สั่งไปนะอันนี้เดี๋ยวจะต้องต่อโต๊ะแล้วนะเพราะว่ามันอาจจะไม่พอนะเพราะว่า ทานกันวันนี้นะครับ เริ่มจะมองค้อนกันแล้วนะครับ <laughs> นะฮะดูนะครับ
<laughs>
อร่อยมากนะฮะร้านนี้
ผมบอกว่าต้มส้มนี่ผมชอบเลยอ่ะ
ครับ มีอะไรที่ไม่อร่อยมากฮะคุณวับเสียอร่อยทุกอย่างใช่ไหมครับ
ยังแต่ว่ามันก็ถูกปากหมดอ่ะแต่ว่าถูกปากเขาก็เราพูดได้ว่านี่อร่อยไหมแต่ว่า
หวานนะ
มันสู้ที่เราทานเมื่อวานไม่ได้มันว่าอันนั้นมันสด
ครับ
อันนี้มันต้มมาแล้วมันจืดๆมันไม่มันเป็นหอยแมคโครไง
เขาเผา อ๋อเหรอ
หอยที่เขาต้มมาเนาะต้มแล้วแช่แข็งมา
ก็ฟิตมา
เขาฟิตมา
เราก็เคยซื้อมาทำค่ะ
มันไม่อร่อยเนาะเหมือนกุ้งอ่ะไอ้กุ้งที่ว่ากุ้งแมคโครนะฮะที่เขาฟิต ใส่แข็งอยู่ในแมคโครที่ขายเป็นถุงๆอ่ะนะ อันนั้นไม่อร่อย นะ พอเรามาทำข้าวต้มหรือว่าทำอะไรก็ช่างหรือว่ามาทำต้มยำเนี่ยมันจืดนะมันจืด
โอ้ส้มตำมาแล้ว เอามาตั้งนี้ตั้งนี้ตั้งนี้ตั้งข้างไม่แค่แหละเคลียร์โต๊ะ นี่ครับมาแล้วครับเยอะแยะเลย
มาแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ก็
อีกเมนูนะครับ
ต้องขอบคุณคุณป๊อปเสียนะที่สั่งที่ช่วยเลี้ยงSunitJoวันนี้นะครับ ก็คงจะไม่ถึง 20,000 นะครับเพราะว่ามื้อนี้นะฮะต้องขอบคุณป๋ามากนะครับนี่เพื่อนกันนะฮะรู้ใจมากเลยนะครับรู้ว่าวันนี้วันเกิดของSunitJoท่านก็เลี้ยงนะครับผมต้องขอบคุณท่านไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ น้ำตาขนหน้าแข้งท่านคงไม่ร่วงนะครับ
20% ครับ
อะไรนะครับ
20% ครับ
ออกช่วย 20%
ครับผม
อ๋อผมนึกว่าจะช่วยทั้งหมดเลยโอ้อ๋อไม่เป็นไรก็ยังดีครับ
ตามที่ตกลงครับ แม่น่ารักครับคือได้กินฟรีนะฮะ
<laughs> โอ้ยตายแล้วนั่งกุมขมับตายกี่พันวะเนี่ยตายแล้วงานนี้ ไม่เป็นไรครับ
เราไม่เป็นไรนะเราสองคนเราก็เล่นกันอย่างนี้ตลอดนะมันการเป็นการสนุกสนานนะฮะมันเพลินนะฮะเรา
ครับ
ไปท่องเที่ยวบางทีมันเครียดนะ
ครับ
เครียดไม่ได้ทำเนาะ ก็หาอะไรที่มันทำให้มันตลกตลกคุยก็ได้แย่เล่นนะฮะ
ใช่ ไปดูอันนี้เขาเรียกว่าส้มตำ
คุณการไทยเหมือนกันนะเวลาไปอย่างเงี้ยก็เขาแย่กันเงี้ยไม่มีอะไรไม่ได้ทำนะเขาก็เอาสนุกสนุกกันไม่มีอะไร
ส้มตำ
ส้มตำลองยังตอนนี้มาลองอันนี้เลยลองกุ้งเลยเนี่ยผมลองนี่ไปละคืออันนี้อร่อย
ยัง
คือปัญหาอาหารเยอะเหลือเกินนะสั่งเยอะเหลือเกิน
กินให้หมดด้วยนะ
อาหารสั่งเยอะเลย
โอเคเดี๋ยว ก็ต้องแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับของSunitJo
ครับผมสั่ง
Travel Channel นะครับในบรรยากาศยามเย็นนะครับร้านครัวชาวเลหัวหินนะฮะ Thanks for watching. This is Chalet restaurant in หัวหิน
ลืมเลยเขาเรียกกุ้งอะไรนะ กุ้งอะไรนะที่แกว่าผัดอะไรนะจำ
ซอสมั่วค่ะ
Today happy birthday
อะไรนะ
กุ้งซอสผัดซอส มั่ว
to me
อ๋อกุ้งผัดซอสมั่ว
in on 10 Can you refer to March April May June
คือทำมั่วๆนะฮะคือเหตุผลที่ทำมั่วๆให้มันอร่อยนะครับเป็นสูตรของทางร้านพิเศษ
10 June
เห็นแกบอกว่าใส่อะไรนะจำไม่ได้แล้วผมลืมเลย แก่แล้ว
1972. I born in 1972. Thank you. อร่อยครับ